สำรวมจิตใจของตนให้ดี เรามีโอกาสที่จะได้ฝึกฝนตนเต็มที่ การที่เข้ามา บวชอยู่ในวัดวาศาสนา หรือผู้ที่ไม่บวชก็ตาม หากได้เข้ามาในวัดวาอาราม นี่แล้ว ย่อมอาศัยธรรมชาติ ช่วย เพราะเป็นอรัญญิกาวาส แปลว่าสถานที่อยู่ในป่า สงบสงัดจากเสียง เอกทึกคึกโคมต่างๆ พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลาย พระองค์ท่านก็ แสวงหาแต่ที่สงบนั่นแหละ แม้ว่าท่านจะ สำเร็จอรหัตผลแล้ว หมดกิจที่จะต้องทำแล้วก็ตาม ก็ยัง แสวงหาอยู่ในที่สงบอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าได้สำเร็จมรรคผลแล้วจะทิ้ง ป่าเขาลำเนาไพร เข้าไปคลุกคลีอยู่แต่ในบ้านในเมือง ตลอดไปหาไม่ได้ ตามประวัติแล้วก็ พระองค์ก็หลีกเล่นออกไปอยู่เป็นครั้งเป็นคราว อันนี้เป็น คุณธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะว่าความสงบนะมันเป็นยอดแห่ง ธรรมทั้งหลาย สงบในที่นี้หมายเอา จิตใจสงบจากกิเลสตัณหา โดยประการทั้งปวง ดังนั้นผู้ท่าน ที่สงบจากกิเลสตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว ย่อมมีจิตโน้มไปในที่สงบสงัด อันนี้เป็นคุณธรรมของท่านผู้ สำเร็จแล้ว แม้เราผู้ยังไม่สำเร็จ เราก็เดินตามหลังท่าน พยายามแสวงหาอยู่ในที่สงบสงัด ถ้าไม่เราไม่เดินตามหลังของท่านอย่างนี้เราก็ พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ความสงบเป็นยอดแห่งความสุขทั้งหลาย สุขอื่นยิ่งไปกว่าความสงบนี้ไม่มี สงบกาย กายก็ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน สงบวาจา วาจาก็ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดให้คนอื่น แตกร้าวสามัคคีกัน ไม่พูดคำหยาบพูดแต่คำอ่อนหวาน อ่อนโยน ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลพูดแต่ เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เมื่อสำรวมวาจาได้อย่างนี้วาจาก็สงบ จากบาปอกุศลต่างๆมานี่ทางภายในจิตใจ ก็สงบ จากความ โลภเร่งเพ่งเล็ง ไปในสมบัติของผู้อื่น สงบจากความโกรธความพยาบาทจองเวร สงบจากความเห็นผิดเป็นชอบ มีความเห็นถูก เห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เห็นว่าความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นทุกข์จริงๆ เห็นว่าการปล่อยจิตให้ เกิดความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ คับแค้นใจโทมนัส ใจ อยู่บ่อยๆนี้ได้ชื่อว่าล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น เรียกว่าทุกข์กายทุกข์ใจ ย่อมมีความเห็นอย่างนี้ ผู้ที่ไม่เห็นอย่างนี้ มันก็ไม่เบื่อหน่าย ต่อโลกสงสารอันนี้ มันมีกามคุณเป็นเหยื่อล่อ ให้ เกิดความยินดีพอใจอยู่ในโลกนี้ นี่แหละที่ว่าสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ เห็นอย่างนี้จึงชื่อว่าเห็นถูกต้อง เห็นว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริง ผู้ใดสะสมตัณหาไว้ มากเท่าใดทุกข์ก็มากเท่านั้น เห็นว่าเมื่อดับตัณหาเสียได้ ทุกทางใจก็ดับไป เห็นว่า ศีลสมาธิปัญญานี่ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆไม่มีข้อปฏิบัติปฏิบัติอย่างอื่น ที่จะเป็นทางดับทุกข์ ทางภายในจิตใจ นี่เสียได้ไม่มี ถ้าหากว่ามีนะ บรรดาพวกนักบวช นอกพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มันก็เป็นผู้วิเศษอะสิ เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาไปได้หมด แต่ในตำราปรากฏว่า พวกเหล่านั้นก็ยังไม่ พ้นจากกิเลสตัณหา ยังอิจฉาริษยาผู้อื่นอยู่ เช่น คอยลบล้างพุทธศาสนานี่ ให้เสื่อมโทรมหมดไปจากโลก ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นละมา แต่เขาทำไม่ได้ เพราะเหตุว่า พระพุทธศาสนานี่ ทรงไว้ซึ่งความ บริสุทธิ์ผุดพอง ใครจะไปทำลายไม่ได้ ทรงไว้ซึ่งอานุภาพ คือได้แก่ท่านผู้มีบุญกุศล ท่านเกิดมาแล้วท่านมาได้ฟังคำสอน ของพระองค์แล้ว ปฏิบัติตามก็ได้บรรลุถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ จากกิเลสตัณหา ทีนี้ก็ไม่เสื่อม จากพุทธศาสนาและท่านผู้ใดได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ก็ช่วยกันเผยแผ่พุทธศาสนา อันประเสริฐนี้ไป คนผู้มีบุญได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ ศรัทธาเลื่อมใส ยินดีรับเอาคำสอนนั้นไปปฏิบัติตาม ผู้มีบุญวาสนาแรงกล้าก็ได้บรรลุมรรคผลขั้นต้น ผู้อยู่ครองเรือนก็ดี เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงไม่เสื่อมจาก โลกในครั้งนั้นน่ะ เพราะว่าผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้รับความสุขความเย็นใจแล้วเช่นนี้ใครจะไปทอดทิ้งล่ะ ใครจะไป หลงไหลไปนับถือลัทธิอื่นล่ะลองคิดดู พระพุทธศาสนาให้ความอบอุ่นใจ ให้ความบริสุทธิ์ใจความทุกข์ความโศกดับไปอย่างนี้นะ คนเราเหตุที่มันจะ หมุนไปนับถือลัทธิอื่น ก็เพราะว่าตน ปฏิบัติผิด ตั้งจิตไว้ผิดไม่ตรง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นนี้ มันก็ไม่เห็นผล ขึ้นในใจของตน เมื่อมีคนเข้ามาหลอกลวงให้ไป นับถือลัทธิอื่นก็ไปตามเขา อันนี้แหละ เหตุที่บุคคลจะ ถอนตัวไปนับถือศาสนาอื่นน่ะ แต่สำหรับท่านผู้ที่ ปฏิบัติถูกทางได้รับผล คือความสงบความเย็นใจแล้ว ไม่ไปเด็ดขาดเลย ดังนั้นน่ะ ก็ขอให้พากันพิจารณา ให้มันเห็นแจ่มแจ้งด้วยใจของตนเอง พุทธศาสนานี่ไม่ได้บังคับให้คนเชื่อ ไม่ได้หลอกลวงด้วยเงินทองวัตถุสิ่งของต่างๆ ให้บุคคลมานับถือ มีแต่แนะนำสั่งสอน ให้ผู้มาคบหาสมาคมได้ รู้จัก แนวทางข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เมื่อเขานำเอาข้อปฏิบัตินั้นไปประพฤติปฏิบัติตาม ได้ความสงบความเย็นใจแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นขึ้นในใจ ความนับถือก็ย่อมมีเป็นธรรมดา ธรรมดาผู้ใดนับถือสิ่งใดแล้ว ได้รับความสุขความสงบใจความเย็นใจอย่างนี้ มันก็ต้องนับถือสืบต่อไป โดยเฉพาะที่เป็นนักบวช ถ้าหากว่าตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ศีลสมาธิปัญญาจริงๆ เช่นนี้ย่อม ทำให้จิตใจสงบระงับได้ดีกว่าผู้ครองเรือน เพราะมันไม่มีความกังวลภายนอกมา ทับถมจิตใจ ผู้ครองเรือนนั่นนะ มันมีเหตุภายนอกมา รบกวนอยู่เสมอ เพราะว่าเป็นธรรมดาผู้ครองเรือน ย่อมทำมาค้าขายย่อมทำนาทำสวน ทำอาชีพต่างๆสุดแล้วแต่ใคร ถนัดทางไหนก็ทำทางนั้น เมื่อทำการงานต่างๆลงไปแล้วมันต้องมีอุปสรรค เป็นระยะระยะไป ความยุ่งมันย่อมเกิดมีในใจ ดังนั้นน่ะ ผู้ครองเรือนจึงชื่อว่า มันยากลำบาก ในการปฏิบัติธรรม แต่ผู้มีศรัทธา แรงกล้าผู้มีบุญวาสนาบารมี ยากมันก็กลายเป็นง่ายไป มันสามารถทำได้ปฏิบัติได้ นี่ ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมี ที่ได้ทำมาแต่ก่อน เรื่องมันนะ แม้ผู้เป็นนักบวชก็เหมือนกัน ถ้าตนได้ อบรมฝึกฝนตนมาแต่ก่อนมากพอสมควร จนว่าทำใจสงบระงับได้อย่างนี้แต่ บารมียังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ในชาตินั้นๆมันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามมา ในชาตินี้มันก็ดลบันดาลให้ สนใจในทางแห่งความสงบ เบื่อหน่ายในความวุ่นวาย เบื่อหน่ายในการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็มองเห็นแต่การ บวชเรียนในพุทธศาสนานี้เท่านั้น จะเป็นแนวทางให้พ้นไปจากจากการเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน คิดได้อย่างนี้แล้วก็จึง ยอมสละบ้านเรือน พ่อแม่พี่น้องออกมาบวช เมื่อเรามี ความมุ่งหมายอย่างว่านี้แล้ว แต่เบื้องต้นมาแล้วก็ไม่ควร ไม่ควรประมาท อันศรัทธาที่เกิดขึ้นเบื้องต้นนั่นนะไม่ใช่ว่า มันจะมั่นคงเมื่อไหร่ เมื่อบวชเข้าไป ทำความเพียรจะละกิเลส กิเลสมันจะไม่ยอม ง่ายๆมันจะลุกขึ้นต้านทาน ไม่ยอมให้จิตเข้าถึงความสงบ เช่นนี้นะ มันจะผลักดันไว้ ให้จิตฟุ้งซ่านรำคาญไป ผู้มารู้ว่ากิเลส ในใจของตัวมันยังมีอยู่มันเป็นมาร คอยขัดขวาง เช่นว่านั้นแล้วก็ไม่ท้อถอย ยกจิตใจให้สูงขึ้นทำใจเข้มแข็งกล้าหาญ สู้กับมารคือกิเลสต่างๆเหล่านั้นไม่ท้อถอย มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่แหละ แต่ถ้า ไม่ปลุกจิตใจนี้ให้เข้มแข็งกล้าหาญขึ้นแล้ว สู้อำนาจกิเลสไม่ได้จริงๆขอให้เข้าใจ เพราะว่า ใจตรงนี้นะมันเป็นใหญ่เป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางดีและทางชั่ว เมื่อมันพอใจทางไหนแล้ว มันก็ ใช้กายวาจาทำไปพูดไปทางนั้น เช่นมันพอใจทางบุญทางกุศล มันก็น้อม ใจไปในทางบุญทางกุศลบำเพ็ญบุญกุศล มีให้ทานเป็นต้น ไม่ท้อไม่ถอย ถ้าเมื่อเมื่อมันพอใจทางบาปอกุศล มันก็น้อมใจไปในทางบาปอกุศล น้อมใจในการเบียดเบียนบุคคลอื่นและผู้อื่น เช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆหมดนี้นะ เนี่ยมันเกิดจาก จิตดวงนี้มันชอบนะ มันถึงทำบาปได้คนเรานะ่ะ ถ้ามันไม่ชอบ มันเห็นโทษของบาปกรรมเหล่านั้นแล้วมันทำไม่ได้เลย มันย่อมเว้น ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัท ฝึกฝนจิตใจของตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ เอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่ง จิตนี้เมื่อไม่ได้บุญได้คุณเป็นที่พึ่งเป็นกำลังแล้วมันอ่อนแอ มันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ ภาวนามันก็สงบลงไม่ได้ ให้เข้าใจ ท่านผู้ใดมีบุญมีวาสนาแรงกล้าอย่างนี้นะ ภาวนาใจมันก็รวมลงได้ง่าย เพราะว่า บุญกุศลท่านมีมามาก บาปอกุศลต่างๆมันจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้เลย ถึงมีมาแทรกแซงกันนิดหน่อย มันก็สู้กำลังบุญวาสนาไม่ได้ เช่นนี้มันก็ดับไปความชั่วร้ายต่างๆเหล่านั้นน่ะ ดังนั้นทุกคนให้ถึงให้พึงอธิษฐานถึงบุญ ญาบารมีของตน ที่ได้สั่งสมอบรมมาแต่อเนกชาติ ในเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้นะ อย่าไปลืม นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงบุญบารมีที่ตนได้สั่งสมอบรมมา แต่อดีตหนหลัง หากว่ามี จริงตนได้สั่งสมบุญกุศลมาจริง บุญนั้นก็จะเกิดขึ้น ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจ พร้อมทั้งคุณสามแก้วสามประการนั้น อันนี้แหละที่ทำใจของเราให้เข้มแข็งกล้าหาญ กล้าเผชิญกับกิเลสบาปธรรมต่างๆที่เรายังละมันไม่ได้ มันยังสิงอยู่ในจิตใจ เมื่อเราน้อมใจลงจะกำจัดมัน มันก็ลุกขึ้นมาต้านทานอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ทีนี้เมื่อเรามีบุญมาก เรายึดเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจ เช่นนี้แล้ว กิเลสก็สู้ไม่ได้ มันก็ต้องถอยไป นี่อย่าไปลืม ผู้บำเพ็ญเพียรทางจิตใจ หรือผู้ที่ ประกอบกิจการงานอะไร ถ้ามันติดขัดมันขัดข้อง อย่างนี้นะ เราก็นึกถึงบุญญาบารมีที่เราได้สั่งสมอบรมมา แต่อดีตหนหลังจนมาถึงปัจจุบัน และนึกถึงคุณพระรัตนตรัยที่เรานับถือว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ด้วยอำนาจความ สัตย์ความจริงด้วยอำนาจแห่ง อานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและ บุญกุศลอันนี้ขออุปสรรค ความขัดข้องในชีวิตของข้าพเจ้านี้จงบรรเทาเบาบางไป ระงับดับไปอย่างนี้นะ เมื่อเราอธิษฐานใจนี้หากบุญคุณมีจริง บุญคุณก็จะ บังเกิดขึ้นในใจ ใจที่เคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ก็จะค่อยสงบลง ค่อยเย็นลง เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อบุญคุณเกิดขึ้นในใจแล้ว กิเลสก็ย่อมถอยออกไป เพราะว่าใจนั้นชอบบุญนี่ไม่ชอบกิเลสอ่ะ เหตุนั้นถึงอธิษฐานใจถึงบุญถึงคุณ ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธาน เมื่อบุญคุณอย่างนี้เมื่อใจไม่นึกถึง บุญคุณก็ไม่เกิดให้เข้าใจ หรือความดีอื่นใดก็ดี เมื่อใจไม่นึกถึงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานนี่ บาปอกุศลเมื่อใจไม่นึกถึงมันก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน เหตุที่บุคคลใจเหตุที่บุคคลใด จะนึกถึงบาปถึงกรรมก็เพราะเหตุว่า ความหนักแน่นในบุญในคุณนั่นมันไม่เพียงพอ กิเลสก็ผลักดันให้คิดไปในทางบาปอกุศล เพราะกิเลสมันเป็นมารนี่ มันคอยแต่จะจูงใจให้ตกต่ำลงไป ให้กระทำความชั่วโดยกายโดยวาจา แล้วไปได้รับทุกข์เป็นผลอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น ไอ้เรื่องของกิเลสตัณหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นอย่าไปส่งเสริมมัน เราต้องทำความเพียรกำจัดมันเรื่อยไปแหละ ทำความเพียรฝึกจิตใจนี้ให้มันตั้งมั่นลงไปนี่นะนั่นนะ เมื่อจิตตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณได้แล้ว ก็ใช้ปัญญาสอนจิตนี่ ให้เบื่อให้นายให้เห็นโทษ แห่ง กิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงความรักความชังต่างๆ หมู่นี้ การที่จิตจะละมันได้ ก็เพราะอาศัยปัญญา นี่อาศัยปัญญาพิจารณา สอนจิตนี้ให้มันเห็นโทษแห่ง ความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสบาปธรรมต่างๆดังกล่าวมานั่นน่ะ ใจนี้ถ้าหากว่า ปัญญาไม่สอนแล้วมันไม่ฉลาดนี่ มันไม่เบื่อไม่น่าย มันไม่สามารถที่จะละ กิเลสตัณหาต่างๆได้เพราะ เพราะมันไม่ฉลาด ต่อเมื่อใดปัญญาเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาสอนจิตนี้เข้าไป จิตเห็นแจ้งตามปัญญาแล้ววันนี้ มันก็เบื่อหน่าย ต่อกิเลสตัณหาบาปธรรมกรรมมันชั่วต่างๆมันเบื่อ นั่นแหละพอมันเบื่อแล้วก็พยายาม ควบคุมจิตใจที่เบื่อนั้นไว้ เบื่อมากก็แล้วมันก็คลายทิ้งเท่านั้นแหละ เหมือนอย่างอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ยังไม่ทันได้กลืนลงไปเมื่อรู้ว่าอาหารนี้มีพิษ อย่างนี้มันก็คายทิ้งทันทีเลย ใครจะไปยอมกลืนอาหารที่มีพิษลงไปในกระเพาะไม่มี ที่บุคคลไม่รู้อ่ะเขาเอา ยาพิษแทรกอาหารให้รับประทานอย่างนี้นะ เมื่อไม่รู้แล้วรับประทานเข้าไป ยาพิษมันออกฤทธิ์มันก็ทำให้ อวัยวะภายในเกิดวิบัติขึ้น ถึงตายกันก็มีถ้าแก้ไขไม่ทัน นั่นแหละ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลมารู้ว่ากิเลสนี้มันเป็นพิษเป็นภัย ต่อจิตใจมากมายนักหนาอย่างนี้ ก็ไม่กลืนมันไม่ยึดถือเอามันไว้หมายความว่างั้นแหละคลายทิ้งไปเลย ดังนั้นไอ้เราพยายามให้มันรู้ รู้เรื่องของกิเลส ก็ไม่ใช่มากมายอะไรมีสามกองเท่านั้นแหละ กิเลสส่วนใหญ่ๆนะนอกนั้นเป็นส่วนย่อย ส่วนย่อยมันก็เกิดไปเกิดไปจากส่วนใหญ่นี้แหละ ถ้าระงับส่วนใหญ่นี้แล้วส่วนย่อยนะไม่ต้องไปลำบากกับมันมันก็ดับไปเองมัน เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะเมื่อทราบอย่างนี้แล้วขอให้พากันเพ่งจิตนี้ เพ่งความรู้สึกนี้นะให้มันสงบให้มันหนักแน่น เข้าไป มันสำคัญอยู่ที่สมาธินี่แหละ เมื่อทำจิตให้ตั้งมั่นไม่ได้แล้ว ปัญญามันก็ไม่เกิด ให้เข้าใจหลักนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นต่อไปให้ ทำความสงบไปเรื่อยๆจนกว่าจะสมควรแก่เวลา